ก่อนหยุดยาวนี้นะคะ ใครที่หาอะไรดูหรือว่าเบื่อซีรีส์เกาหลีแล้วเนี่ย ขอแนะนำการ์ตูนแอนิเมชันเราลองแบ่งใจมาดูการ์ตูนว่าการ์ตูนนี้นะคะ รับรองว่าสนุกมีอยู่ สิบ ตอนนะค่าเวลาได้ประมาณนึง แต่รับรองว่าไม่ยาวเกินไปนะคะ เพราะแต่ละตอนมีความยาวแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ ดูง่ายๆ เสพสบายๆ ถ้ามีลูกหลานก็ชวนมาดูด้วยกันได้ เขาแนะนำไว้นะคะว่าเรทที่ดูได้เนี่ยจะอายุตั้งแต่ เจ็ด ขวบขึ้นไป สำหรับพลอยนะพลอยแนะนำว่าเป็นสัก เก้า บวกละกัน ขอขยับขึ้นมาอีก สอง ปีนะคะ เพราะว่ามันมีบางฉากที่ค่อนข้างจะรุนแรง อาจจะต้องรับการแนะนำจากผู้ใหญ่ ถ้า สิบ บวกขึ้นไปแล้วปล่อยให้เขาดูคนเดียวได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นการ์ตูนแอนิเมชันสาย dark เหมือนกันการ์ตูนเรื่องนี้นะคะมีชื่อว่า A Tale Dark and Grimm ถ้าใครรู้จักพี่น้องกริมเนี่ยก็น่าจะเดาได้ไม่ยากนะคะว่าการ์ตูนมันจะออกมาแนวไหน แต่ถ้าใครไม่รู้จักนะคะตระกูลกริมเนี่ยเป็นสองพี่น้องที่เขาเป็นนักแต่งนิทาน นิทานของเขาค่ะลึกลับน่ากลัว มีการทำร้ายตัวเอง มีการทำร้ายผู้อื่น รวมไปถึงมักจะจบด้วยโศกนาฏกรรม แต่ถึงแม้มันจะเป็นความโหดร้ายแบบนั้นนะคะ นิทานของสองพี่น้องกริมเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเขียนหลายๆท่านนำเรื่องมาดัดแปลงแล้วก็เล่าต่อไป บริษัทใหญ่ๆนะคะ อย่างเช่น Walt Disney ก็ได้มีการเอานิทานของพี่น้องกริมเนี่ยมาแต่งใหม่นะคะ ให้เป็นนิทานโลกสวยแบบที่เราเห็นในปัจจุบันหลายเรื่องเลยค่ะ และคุณอดัมกิชวิชนะคะ ก็เป็นนักเขียนอีกหนึ่งท่านที่ได้รับแรงบันดาลใจจากนิทานของสองพี่น้องกริมนะคะ เรื่องแฮนเซลแล้วก็เกรเทล คุ้นๆไหมคะ เนี่ยแหละ พอเขาได้แรงบันดาลใจมาแล้วนะคะ เขาก็เลยเอามาขยายความค่ะ แล้วก็แต่งใหม่ เรื่อง A Tale Dark and Grimm นะคะ ก่อนที่เราจะเห็นเป็นแอนิเมชันเนี่ย เขาเป็นหนังสือมาก่อนนะคะ คุณอดัมกิชวิชเนี่ย เขาได้เขียนแล้วก็พิมพ์ออกมาสู่สายตาประชาชนเนี่ยในปี สองพันสิบ นะคะ และในปีนั้นเองค่ะ หนังสือเล่มนี้ก็ได้รับการยกย่องแล้วก็พูดถึง โดยนิตยสารหลายๆเล่มของอเมริกานะคะ ยกย่องให้เขาเป็น the best ของหนังสือเด็กในปี สองพันสิบ นั้นเลยค่ะ ด้วยความนิยมนั่นเองนะคะ สิบเอ็ด ปีต่อมาค่ะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือปีที่แล้วนะ เขาก็เลยได้ฉายออกมาเป็นแอนิเมชันใน Netflix ค่ะ เรื่องนี้นะคะก็เป็นแอนิเมชันจากหนังสือที่ติด หนึ่งในสิบ ที่มีผู้ชมมากที่สุดสำหรับเด็กนะคะ บน Netflix ในเดือนตุลาคมปีที่ปล่อยออกมาเลยค่ะ แนะนำที่มามาพอสมควรแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะ เป็นเรื่องของแฮนเซลแล้วก็เกรเทลในเรื่องนะคะ เขาเริ่มต้นว่าเขาเป็นเจ้าหญิงกับเจ้าชายเป็นพี่น้องกัน แล้วก็อาศัยอย่างมีความสุขเลยอยู่ในปราสาทนะคะ มีพ่อเป็นพระราชา แล้วก็มีแม่เป็นราชินีนะ แต่เหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงที่ว่าพระราชากับพระราชินีเนี่ยตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่โหดร้ายมากๆกับสองคนนี้นะคะ ทำให้เขาอะเกิดความสงสัยว่าเฮ้ย ถ้าเป็นพ่อแม่เราอ่ะเขาคงไม่ทำกับเราแบบนี้อ่ะและด้วยความตกใจมากๆนะคะเพราะว่าเหตุการณ์นั้นน่ะเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงมากๆทำให้เขาหนีออกจากปราสาทไปเพื่อไปตามหาพ่อแม่ที่เหมาะสมกว่าด้วยตัวของเขาเองค่ะถ้าใครเคยดูแฮนเซลแล้วก็เกรเทลแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าที่แรกที่เขาจะไปเนี่ยก็คือบ้านแม่มดใช่ไหมคะในเรื่องนี้ก็มีบ้านแม่มดเหมือนกันแต่ด้วยความที่หนังนะคะมีความยาวถึงสิบตอนเขาก็จะมีตอนอื่นๆสอดแทรกเข้ามานะคะมีทั้งเรื่องของแฮนเซลเกรเทลอยู่ด้วยกันมีเรื่องของตัวละครอื่นๆที่มารายล้อมนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของแฮนเซลแยกเกรเทลแยกแล้วก็มีการลงไปที่นรกไปเจอผู้คุมขุมนรกด้วยนะคะแล้วก็ไปเจอพ่อมดจอมเวทที่แบบโหดร้ายด้วยคือมันสนุกมากอะค่ะพอจบครบสิบตอนแล้วเนี่ยก็อยากจะดูซีซั่นสองต่อไปเลยเพราะมันมีองค์ประกอบครบนะทั้งความตื่นเต้นมีความรวดเร็วอยู่ในนั้นแล้วบรรยากาศในเรื่องอะค่ะมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเลยมันก็เหมือนเราได้ดูการ์ตูนหลายๆเรื่องแต่รวมกันอยู่ในแก่นเรื่องเดียวอะค่ะโดยการเดินทางของสองพี่น้องนี้นะคะจะได้รับการเล่าหรือว่าพูดถึงเนี่ยโดยอีกาทั้งหมดสามตัวนะคะด้วยความที่เขาอยากจะสื่อสารกับเด็กๆด้วยที่เป็นคนนั่งดูอยู่เขาไม่รู้หรอกว่ามีคนแก่อย่างเราอะที่ดูอยู่เหมือนกันนะคะอีกาพวกนี้ค่ะเขาก็จะพยายามพูดคุยกับเด็กมันมีความรุนแรงอยู่ในเรื่องจริงๆแหละนะหลายๆครั้งแต่ว่าอีกาพวกนี้ค่ะเขาจะทำหน้าที่เตือนก่อนว่าเอ้ยฉากต่อไปมันจะรุนแรงแล้วนะฉากต่อไปมันจะค่อนข้างโหดร้ายนะเธอจะยังดูต่อไปใช่ไหมยังไหวไหมอะไรแบบนี้นะคะในจุดต่างๆเหล่านี้ค่ะเราที่เป็นผู้ปกครองเนี่ยถ้าดูอยู่กับเด็กๆอ่ะอาจจะต้องช่วยอีกแรงนะคะในการที่จะบอกว่าเออฉากนี้มันไม่เหมาะสมนะฉากแบบนี้เนี่ยในความเป็นจริงอ่ะให้เกิดขึ้นไม่ได้นะหรือว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะพลอยจะขอนอกเรื่องไปนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้พลอยมีไปเข้าอบรมการทำสื่อสำหรับเด็กมาด้วยนะคะก็จะมีอาจารย์แพทย์ท่านหนึ่งค่ะท่านได้เล่าถึงจินตนาการของเด็กๆอะค่ะว่าในช่วงวัยเด็กเนี่ยเป็นช่วงที่มีจินตนาการสูงมากๆแล้วก็จะค่อยๆซึมซับโลกแห่งความจริงไปเมื่อเขาเติบโตขึ้นนะคะท่านก็ได้เล่าเกี่ยวกับการทดลองหนึ่งนะคะที่เอาเด็กเนี่ยไปเล่นเกมแล้วในเกมนั้นน่ะมันมีการหยิบปืนขึ้นมายิงนะคะหลังจากนั้นให้เด็กไปเข้าห้องที่เขามีปืนจริงเก็บอยู่ปรากฏว่าเด็กที่ดูความรุนแรงเนี่ยค่ะมีแนวโน้มมากกว่าที่จะไปหยิบปืนมาแล้วก็มาทดลองยิงโดยที่เขาไม่ได้นึกถึงผลลัพธ์นะคะคือในวิดีโอเนี่ยมันยิงกันก็จริงแต่มันไม่ได้ตายจริงนึกออกไหมถ้าน้องไม่รู้อะค่ะน้องดันไปหยิบมาลองอย่างเงี้ยมันอาจจะเกิดเหตุที่เราไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นได้นะคะดังนั้นเตือนไว้ก่อนว่าในการ์ตูนเรื่องนี้มันก็มีหลายฉากเหมือนกันแหละที่มันค่อนข้างล่อแหลมนะคะถึงแม้ในตัวการ์ตูนเขาจะมีการเตือนอยู่แล้วแต่ผู้ปกครองอ่ะก็ควรจะบอกอีกทีหนึ่งว่าถ้าเราทำสิ่งนี้ในโลกแห่งความจริงอ่ะมันไม่สามารถจะย้อนคืนกลับมาได้นะเราก็ต้องพยายามค่อยๆเตือนสิ่งเหล่านี้ด้วยนะคะเรื่องราวนะคะมันก็จะดำเนินไปนะสิ่งที่พลอยชอบมากๆในเรื่องนี้นะคะนอกจากความที่มันมีความ dark นิดๆลึกลับหน่อยๆมีความเวทมนต์ประกอบอยู่ในนั้นด้วยนะคะมันก็เป็นลักษณะของการ์ตูนที่พลอยชื่นชอบ แล้วเด็กๆอ่ะช่วงวัยประถมต้นนะคะเขาชอบอะไรที่ลึกลับพอดี มันก็จะ match กับช่วงอายุเขานะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ แต่ว่ามีความชื่นชอบ character การ์ตูนเนี่ย เรื่องนี้ค่ะ มันมีการดีไซน์ character ที่สวิงสวายมากนะ มันจะทำให้เราได้มุมมองใหม่ของ character นั้นๆน่ะ อย่างเช่นมันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็น character ของดาว เราก็จะคิดว่าดาวมันต้องน่ารักกุ๊กกิ๊กใช่ไหม แต่เขาว่าสามารถจะทำให้ดาวเดิมๆเนี่ยมันเปลี่ยนมุมมองของเราไปได้เลยอะค่ะ ด้วยเสียงพากย์ด้วยการดีไซน์ ใครชอบ character สไตล์ทิมเบอร์ตันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังหรือว่าพวกที่เป็น stop motion น่ะ น่าจะชอบเรื่องนี้ด้วย character เขามีการผสมปนเปรวมๆกันประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้เลอะเทอะเท่าทิมเบอร์ตันนะ มันเหมือนเป็น character ของทิมเบอร์ตันที่ผสมผสานกันระหว่างสไตล์หนังทิมเบอร์ตันกับสไตล์ของ stop motion ทิมเบอร์ตันมารวมกันนะคะ แล้วก็ปุ้ม กลายเป็น character ในเรื่องนี้ รับรองว่าสนุกมาก เวลาที่เขาดำเนินเรื่องไปนะคะ มันจะสลับไปสลับมาค่ะ ระหว่างสดใสน่ารักกับ dark ไม่ว่าจะออกมาในลักษณะของเนื้อเรื่องหรือลักษณะของ character ก็ตามนะคะทำให้มันสามารถจะดูได้อย่างตื่นเต้นไปตลอดเลยค่ะ พอจบตอนที่หนึ่งอ่ะ ก็ต้องต่อตอนที่สอง ตอนที่สาม ตอนที่สี่ไปเรื่อยๆ แล้วพอมันจบสิบตอนนะ ก็รู้สึกเสียใจเลยว่าแบบ อยากดูซีซั่นสอง สิ่งที่เราจะได้จากเรื่องนะคะ นอกจากความสนุกสนาน แล้วก็เรื่องความหลากหลายของ character ที่มันน่าสนใจแล้วเนี่ย สิ่งแรกๆที่เขาต้องได้แน่นอนนะคะ ก็คือความไม่ไว้ใจ อันเนี้ยมันก็เลยเป็นประเด็น sensitive นิดนึงนะ ที่ อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ยังคงนั่งดูอยู่กับลูกนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เรื่องอะมัน dark ใช่ไหม มันก็จะแบบทำให้เด็กๆอ่ะเขาอาจจะแบบอ้าวไว้ใจคนนี้ก็ไม่ได้หรอ ไว้ใจคนนี้ก็ไม่ได้หรอ เกิดความระแวงสงสัยขึ้นมาค่ะ แต่อีกนัยหนึ่งเขาก็จะได้ความระวังตัวกลับมาด้วยนะคะ แต่ว่าในตัวละครนะคะ ถึงแม้ว่าจะทำให้เด็กๆมีความระแวงเกิดขึ้นได้ แต่ตัวดีๆมันก็ยังมีอยู่บ้างค่ะคือด้วยความที่แก่นเรื่องหลักอะค่ะ มันเป็นการไปตามหาพ่อแม่ที่ลูกอะจะถูกใจ ลูกก็เหมือนเลือกพ่อแม่ไปแต่ละบ้านแต่ละบ้านนะคะ สุดท้ายอะค่ะ เด็กๆในเรื่องเนี่ยเขาก็จะค่อยๆเข้าใจว่า เออเขาอะอาจจะไม่สามารถเลือกพ่อแม่ได้ เขาอะก็มีกันและกันไงที่รักกันอย่างแท้จริงแบบเป็นพี่น้องกันอะไรแบบนี้ค่ะ มีบางช่วงที่เขาแยกจากกันไป แต่สุดท้ายแล้วอะเขาก็สามารถที่จะทำความเข้าใจ แล้วก็กลับมาอยู่รวมกันได้เหมือนเดิมค่ะ หนังมันก็จะจบแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นมิตรภาพระหว่างพี่น้องที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ตอนสุดท้ายมันก็จบแบบ happy ending ค่ะ สนุกมากกอไก่เยอะๆๆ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 